เราลงทุนสอบ กับข้อสอบ ไม่กี่ข้อนะครับผมพอสอบผ่านแล้วได้มาทำงานที่เกาหลีนะครับ นี่แหละครับคุ้มค่า คุ้มค่ามากนะครับชีวิตนี้ เรามาทำงานแล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยนะครับผม <sighs> เหมาะมากเลย นี่แหละครับใครที่กำลัง เรียนอยู่นะครับผมกำลังเรียนไม่ว่าจะเรียนกับโรงเรียนหรือว่า เรียนด้วยตัวเองนะครับผมขอให้ตั้งใจสู้ๆนะครับผม ตอนที่ผม ยังไม่ได้มาเกาหลีเนี่ยตอนที่ผมกำลัง ทำแนวข้อสอบอะไรพวกเนี้ยครับผม ผมชอบดูคลิปเพื่อนๆอ่ะคลิป เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขาทำงานอยู่ที่เกาหลีอ่ะ ที่เขาไปถ่ายสถานที่ต่างๆเงี้ยครับไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะ ถ่ายตามพื้นที่ไร่นาแล้วเนี่ยถ่ายตามแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งนะครับแล้วก็ยิ่งมาถ่ายกับหิมะแบบเนี้ย มันยิ่งทำให้ผมแบบ ต้องมาให้ได้นะครับผม มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรานะครับผมว่าเราต้องมาที่นี่ให้ได้เขาทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับผม และวันนี้ก็ ความฝันมันก็เป็นจริงแล้วทุกคน เนี่ยครับมาทำงานเก็บเงินแล้วก็ได้มาเที่ยวแบบนี้ด้วยนะครับ ถามว่ามาเที่ยวไหมมันก็ไม่ได้เที่ยวนะครับผมอย่างที่พักผมก็อยู่จากตรงนี้จะเป็นกงวอนนะฮะก็คือเป็นสวนสาธารณะ ขออภัยนะลิ้นแข็งนิดนึงหนาวมาก มันเป็นสวนสาธารณะนะครับผมก็อยู่ใกล้กับที่พักผมเองนะครับประมาณ500เมตรนะครับผมเนี่ยผมก็เดินมาตรงเนี้ยมานั่ง เล่นหิมะนะครับผม พร้อมกับวันหยุดยาวๆแบบนี้นะครับผม เหมาะมากนานทีจะตกครั้งนะพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับผมจะอยู่ซองนำนะครับ นานทีจะตกครั้งทุกคน ที่จริงมันน่าจะตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานนี้คือมีแต่ฝนนะครับ นู่นนะมันตกที่โซลนะครับพอมาวันนี้ก็คือตกหนักเลยนะครับผม เฮ้ยเหมาะมากทุกคน นี่แหละครับผม มาให้ได้นะทุกคนใครที่กำลังเรียนอยู่นะครับหรือว่าใครที่กำลัง มีความคิดนะครับผมมีความคิดอยู่ในหัวนะว่า เอ้ย งานที่เราทำอยู่ที่ไทยนะตอนนี้มันจะโอเคไหมนะครับก็ ให้เราลองคิดไปข้างหน้านะครับผมอย่างตอนนั้นผมทำงานประจำอยู่ที่ไทยอ่ะ ผ่านไป1 ปี 2 ปี 3 ปีเงินเดือนมันก็ขยับขึ้นทีละ หลัก ไม่ถึงพันอ่ะมันขยับขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับผมแล้วก็ เฮ้ย เราทำงานมันก็ระยะเวลาก็ ผ่านไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมเงินเดือนมันก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะมันทำให้เราแบบยังสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้นะครับผมผมก็เลยแล้วต้องคิดแล้วนะครับว่า อายุเราก็มากขึ้นแล้วนะครับผมเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับผมก็ตอนนั้นก็มีความคิดในหัวนะครับ 1ทำธุรกิจ 2ทำงานต่างประเทศ แล้วก็เหตุการณ์ณตอนนั้นก็คือมันเป็นกำลังผ่านช่วงโควิดมาเนาะก็เห็นแบบหลายๆ ธุรกิจเนี่ยก็ล้มกันเยอะนะครับผมก็เลยแบบ เอ๊ะ ตอนนี้เราก็ยังแบบยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะครับก็เลย เฮ้ยมาทำงานอยู่ต่างประเทศดีกว่านะครับผมเอาแรงนะครับมาแลกกับเงินที่นี่ก่อนนะครับผม พอเรามีเงินก้อนสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปทำธุรกิจที่เราตั้งใจไว้นะครับผม <sighs> มาให้ได้นะทุกคนเนี่ย สามารถดูผมเป็นแรงบันดาลใจได้นะเพราะก่อนหน้านี้ผมก็ดูคลิปของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจเพื่อพาตัวเองมาอยู่จุดนี้ได้นะครับผม สู้ๆนะทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม